ก็คือ
อยากทำงานผมอยากลองทำงานผมเรียนเก่ง
เขาเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งอะข้างบนนะแต่มันน่ากลัว มันจะหวาดเสียวนิดหน่อย
แล้วมัน มีปีนเต็มไปหมด
ใช่ใช่
ขอข้าวหน่อย
กระเป๋าอะไรเฮีย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กระเป๋าอะไรนะ
หนึ่งสามสามไอ้ติ๊บ รู้จักติ๊บยัง นี่น้องชายบอกนะอะไรวะ
เดี๋ยวคุณมะนาว
เอาไปไว้เรียบร้อยพี่
ชื่อฮันนี่
ไปขอโทษ
เรียกอะไร
ไอเอามีข้าวอีกว่าขอขอขอคนให้ให้เขา
กระเป๋าเลขอะไรครับ
กระเป๋าเลขหกแปดสามค่ะ
อันนี้อันนี้น่าจะอะไรนะหกแปดสามใช่ไหมอ่ะอันอันนี้ถูกหน่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปไปพร้อม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีหน่วยกัน
อิจฉาว่ะพาพี่มาไม่ซ้ำเลย
มาหาอีกวันแล้วนะครับ น้องเล็กของพี่ เร็ว เอ้าเดี๋ยวนะเอาให้นี่ครับเดี๋ยว ยังไงทำไงบ้างอะรู้วะ
ไม่รู้
ข้างหลังนรกข้างหลังนรก
ต้องถามไอ้ตันต้องถามไอ้
อันนี้ไม่เคย
จอนเป็นไง
อย่าถามอย่าถามกูเพื่อนเมียจะบอกมันมันตอนตอนที่กูเล่นล่าสุดมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
แบบว่ากระโดด
ไอไปไอแบบว่า free running ที่ไหนครับ
นี่นี่ครับมันต้องตอบคำถามก่อนครับ
อ๋อโอเคครับ
ถ้าถ้าถ้าตอบถ้าตอบผิดนี่คือล่วงเลยนะ
อ๋อโอเคครับ เฮ้ย นี่ตอบถามเจน
ล่วงเลยเหรอ
เฮ้ยแล้วใครกดอ่ะ
ต้อง
ไปไปไปต้องเป็นอะไรก่อนพ่อตาย
อติเรียกแฟนว่าอะไรอ่ะ
อาหมวย
แพทย์บอกก่อนเป็นพยาบาลอ่ะ
อาหมวยใช่ไหมคะ
อาหมวยครับ
ใช่ครับอาหมวย
อิ่ม
นบนบนบ
ในญี่ปุ่น
คืออะไรอ่ะ
อิ่มในญี่ปุ่น
อิ่มจัง
เฮียมีกิ๊กในเมืองไหมครับ
มันภาษา มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอะ เว็บไหนอะ
ชิป
กูถามจริงวะ แล้วไม่ แล้วให้คนไม่รู้ทำ อย่าแค่ กูถามจริง ไอ้เหี้ยเรากูไปตอบไม่ทันวะ กูถามจริง เห็นกูนะ คุณหมอ โอ้ ทับรอยอยู่
ใช่ผมมันโง่ที่ไม่รู้จักจำความรู้สึกนะไว้คุณไม่ใช่การปักชำไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแต่คุณดันตัดมันคำพูดคุณยิงมาเหมือนลูกปืนหักลำผมต้องส่งกระต่ายให้ไปคืนกับจัน และผมต้องยืนกับวันที่ไม่มีคุณเพราะคุณไปยืนกับ มันตะโกนดังๆว่าสำนึกใจยังฝังลึกพื้นที่เธอให้ฉันยึดท่าเป็นเรื่องเธอฉันฮึบหมายถึงเล่าข้างหน้าที่ฉันกึบ อ่าก็อยากให้เธอมาคอยผลักและผมได้ฝังที่เธอเอาไว้มันอยู่บนน้ำหมึกของรอยสักมีคุณที่กอดผมว่ามันอาจจะดี เป็นคืนที่เราร่วมร่ายร้องเพลงรักของอัศนีและผู้คนลายล้อมลุมเราเต็มปัตตภีผมขอเป็นอัศวิน ขี่ม้าขาวไปตัดสลิงให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณไม่อาจจะชินโอเค เดี๋ยวผมเล่าให้ คือผมอยากแนบชิดหรือว่าเอาตรงๆ คือเข้าใกล้ละคุณนางงามที่สุดไม่มีหญิงใดเทียบเท่าได้ที่ชีวิตคุณเข้าไว้ชลาหากไม่สบายแล้วใครจะเฝ้าใคร
นานนานได้หรือเปล่า ให้กอดแข่งกอดขาทำอะไร ฉันยอมเธอได้เลยไม่ไปได้ไหมเธอ อยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่าฉันขอร้องเธออีกครั้ง จูบกับฉันอีกครั้งได้ไหมเธอ
อยากกลับไปอยู่อีกครั้ง อยากไปจูบอีกครั้งภาพมีความสุขมันผูกติดฉันอยากลบแค่ไหนแม่งก็วนลูปอีกครั้ง แม้รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ลัง ทุกอย่างแม่งเป็นความผิดฉันแต่ว่าผมยอมรับความผิดแล้วพี่ควรให้อภัยผมสิครับ ผิดพลั้งกี่ครั้งแล้วใจเธอชาไม่รู้ว่าวันนี้มันจะมาบอกลาฉันวันอังคารนั่งเช็ดน้ำตาอยู่ตรงที่ชานชาลาจนเพื่อนมันบอกว่าเรื่องที่นี่แม่งธรรมดามึงไม่ต้องพยายามถ้าคนมีใจสักพักก็คงจะมา
ผม
ลืม
ทำไมผมคิดถึงพี่มากขนาดนี้ เวลามันผ่านไปไวอย่างนี้ทำไมใจผมยิ่งมี
อ้าย
พี่ช่วยตอบผมทีถึงแม้ว่าตอนนี้พี่จะรักกับเขา
มองกูเห็นไหมเนี่ย
คงจะลืมเรื่องราวว่างราวแต่ผมยังจำทุกอย่างได้ดีอยากให้เธออยู่ตรงนี้นานนานได้หรือเปล่า ให้กอดแข่งกอดขาทำอะไรฉันยอมเธอ
ได้สมหน่อยครับ
ไม่ไปได้ไหมเธอ อยู่ตรงนี้ได้
อยู่ข้างบนครับหมอ
เธออีกครั้ง จูบกับฉันอีกครั้งได้ไหมเธอ
ครับได้สมหน่อยครับ
อยู่ตรงไหน
ผมสักครู่นะ
เหลือเชื่อ
เอ้ยแล้วมันจะขึ้นไปไงล่ะ
เอารถต่อครับ
โอ้ยเหี้ย มันได้มันได้มันได้อยู่ตรงนี้
โอ้ไม่น่าจะได้อะหมอ เตรียมนี้ไม่น่าจะได้ คุณหมอครับตรงนี้มีบันได คุณหมอ ตรงนี้มีบันไดครับข้างๆ ขึ้นได้
เหลือ
เรียบร้อยครับกระเป๋าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับ
อ่า ครับ ได้ครับ ถูกไหมครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
โคตรฮาเลย
คำถามไม่ตอบโคตรไวเลยสัตว์
มันตอบข้อละหนึ่งวิได้มั้งใช่ไหมผมผมกล่าวว่า
แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนหมดอ่ะ
นั่นสิเฮีย
อ๋อ นี่เดี๋ยวจอดตรงที่เบิกไอ้คุกก็ได้
ได้ครับ เรียบร้อยครับ
มาอ่ะ เราถามไม่ทัน
คุณใครคือฮานะใครคือมิลินใครคือกระถินเหรอคะ
โอ้โหแต่ละชื่อ
ใครคือมะม่วง
ไอ้ที่ตี
พี่จอน
ไม่ใช่กู
ไม่ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
มึงใช่ไหม
ผมไม่ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วพี่
มา
ไม่ใช่
ชื่อเลย
ไม่ใช่สไตล์ว่ะ
เลขอะไรมึงจะบัตรแฟชั่นเหรอ
เอาเอาหกใบพี่หกใบ
เลข
เจ็ดสี่เจ็ดสี่
พี่ขอด้วยดิ
แฟนคุณฮันนี่แฟนคุณฮันนี่น่ารักจริงเลยวะ
ขอม่วงขอม่วง ขอมั่งดิ
ไม่มันเราไปทำอะไรอ่ะไปแรกเหรอ
วัยรุ่นแฟชั่นเออจะเป็นวัยรุ่นแฟชั่นดิ เลขหกสิบหก
เอาไปกี่ใบ
หกใบเหมือนกันกูมีเก้าใบ รุ่นแฟชั่นดีกว่าจิ๊บ
เอ้ยไม่ไปตอบเลยฮะสรุป
เออว่ะพี่ไม่ผ่านหรอก
เออพี่ก็คิดอย่างนั้น
ตอบคำถามมันตอบไม่ทันเลย
คำถามที่อะไรก็ไม่รู้
ไปแลกเกรดเหรออาจารย์ไปแลกเกรดปะฮัลโหลไปเร็วขึ้นรถค่ะ
นะครับคุณกระดิ่น
เร็วเร็วค่ะ เดี๋ยวบอกตอน
พี่มังไว้กับผมก็ได้พี่เอา
อ่ะ
มีรถนี่หว่า
ร้อยเบิกแล้ว
งั้นเขาเบิกรถคันนี้ไหม
นี่ไงมา แลกเกรดก่อน
เข้าไปเลยก็ได้ นี่เราจะไปไหนต่ออ่ะคงไม่ขึ้นไปแล้วใช่เปล่า
น่าจะไม่ขึ้นหรอกค่ะ
อ๋อ แล้วจะไปทำอะไรต่ออ่ะ
เดี๋ยวเขาดูก่อนว่าต้องทำอะไรต่อ
อยากขายยา
ฮะ อยากขายยา
โอ๊ยตำรวจตั้งสิบเจ็ดคนแน่
อยากขายยาได้ค่ะแต่ ต้องหารถอะว่าใช้รถแก๊งเจ้าธนาคารไม่ได้
เดี๋ยวโทรหาคุณลุงก่อนอยู่หรือเปล่า
ได้แล้วอยากขับ แท็กอะลุงถามลุงว่ามีแท็กไหม ใช่ปะ เรียกว่าแท็กอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตอนโอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ เจอกัน
เมื่อกี้ตอบได้กี่ข้อคะ
ได้สอง
หรือเพราะว่าเรายืนมายืนคุยกันอยู่
โอ้ รู้แล้วผมเก็บผมเก็บแล้วไม่ต้องห่วง
ตรงนี้พี่ตรงนี้
ทำเหรอ
ไอเนี่ยปีสองอะ
อ๋อ
เฮ้ยผมปีสองแล้ววะ
ตอนนี้เกรด ซี ที่มีอยู่มันเป็นของกาชาที่ให้เปิดไว้อดีก็เลยไม่
อ๋อ
อืม
พี่ปีสามแล้ว
ปีสามสองหมื่นใช่ป่ะพี่
ปีสามไม่รู้ว่ะ
น่าจะ น่าจะสอง
พี่ครับเข้าแก๊งตรงไหนอะครับ
จะเข้าแก๊งอะไรครับ
ผมอยู่โรงเรียนโฮเซนนะครับ ถ้ามันมีแก๊งอะครับผมต้องทำไงถึงจะได้เข้าแก๊งอะครับ
ไม่รู้ว่า
ไม่มีอะครับผมพวกผมก็ยังไม่มีอะครับแก๊ง
อ๋อนี่คืออยู่โรงเรียนเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อครับ
รับหมดแล้ว ถ้าป้ามากูขอตีวุฒิแล้วบอกป้าดีกว่า ต้องเก็บของที่ตู้อ่ะลืมเก็บ
โอ้ ล่อบัตรดำไปสามทียังไม่ติดเลยอะ
เลยคิดมากพี่ตีไปหก
เจ๊ชมนะเจ๊ชมตีไปเก้า
ชมตีไปเก้า
ใช่เจ๊ชมตีไปเก้า
บ้าไป หกหมื่น
มังกรมีชื่อหรือเปล่า
ฮะ
เอ้า มังกรมีชื่อหรือเปล่า
มังกรไหนที่ไหนเนี่ยเหรอ
ใช่
ไม่มี
เอา มันไม่มีชื่ออะตั้งช่วยน้องสิ
เอ่อ หัวแดง ถั่วแดง ชื่อถั่วแดง
มังกรชื่อถั่วแดงเหรอ
อ่าถั่วแดง
<laughs> สถาบันการศึกษา <laughs> อย่างนี้ได้เหรอ มีแต่ตำรวจจะปรับไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึง
Channel switched. Sound resumed.
พี่ครับสวัสดีครับทักลี่อยู่ปะ
สวัสดีครับอยู่ครับพี่ว่าไง
เอ้ยทักลี่ไอ้เรื่องรถนี่รอทักลี่อย่างดีรอทักลี่หรือต้องรอพี่
รถกระชาเหรอมามาหน้าเวทีได้เลยพี่
โอเคงั้นเจอหน้าหน้าเวที
Sound muted.
ไปเวทีกันค่ะเขาต้องไปรับของ
ได้ค่ะ
ไอ้ตอนในออนปะถ้าสมมติต้องเอารถอะ